ไปพูดแล้วบุญหลายไปอีกแล้ว บุญหลาย บุญหลายไปแล้ว
เอา
ลองเบิ่งว่าสิไปใส่
บ่สน ดาว
โอ้ย
โอ้ยตาย บ่สน ไปแล้วนั่น
งูมองเชียงตัววะ
เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะว่าใหญ่วอน
สวัสดีค่ะทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะมีหมอนแก้วน้ำปากกระเป๋าเสื้อใครสนใจทักมาได้ที่เพจพลายดาวมงคลหรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำ 0801736082 ขอบคุณค่ะ
ได้ยังมาสิ
ให้ได้เห็นว่านะ
เฮ็ดอยู่หน้ารถสองดอก
จะเอาแต่ของมาให้บักหลายโดยเฉพาะเลยเป็นบ่นี่
แมน
ฮะ
แมน
ยาบักดาวแลนส้น โคตรแห่งผู้หน่อยอยู่
พวกคุณลงทุนถึงขนาดนี้เลย
มานี่แขนนักกินไปนี่แขนกล้วยไปนี่นะ
เมื่อวันเดินมาก็ได้ไปแล้วสองครับ
เฮ้ย โทรศัพท์ผม เอ้ยยังเนี่ยบุตุมบุลอยนี่ ไปเดี๋ยว ฮะบ่ เดี๋ยวจะบันทึกแล้ววันนี้ บันทึกสิแล้วจะปล่อย
มีสองคนนะครับที่จะโดนยุงกัดนะครับ ดูออกแล้ว
ไป เอาแม่ถือกล้อง
แต่ว่า
ใจยังมุนอีปุ้ยแล้วมันนี่
หมุนอุ้ยปุ้ย
เอกนนท์นี่น่าจะนางเหนียว
เอ๊ะอันนี้ต้นอันนี้ก็
โอ้
ต้นผักติ้ว
น้ำเหนียวมาดิ เฮ้ย
นี่ต้นผักติ้วต้นผักติ้ว
ต้นติ้ว
มันกินได้ปะ
กินได้จะนอนบักนี่
แกงเห็ดแกงเห็ด
แกงเห็ดถ้าแกงเห็ดเธอต้มปลา
แกงเห็ดแกงเขียดอีน่าต้มปลา
แม่นดอกมันเอาไปซุป
แก วู้ ไป ประจวบ
ไปอย่าง
ไปประจวบไปการบักหลายมึง ไอ้ขากบ แย่งซ้ำใดบอกกันเลย
ยังทำขาไก่นี่
อีหลีน่ะ
กบบัง ตอนแรกคิดว่าไปกินกบนะครับไปกินกบคิดว่าน่าจะแบบ
ขาไก่ น่องไก่
บ่อิ่มไหม พอมาถึงเห็นขากบเท่าไหร่เท่าขาไก่
โอ้
ครบเลย
กล้ากินอยุติบะนี่
กินแล้วมื้อนี้กินจนอิ่มอ่ะ
แซ่บกินเบิดเลย
โอ้แซ่บกินหมดเลย
เอาบักล้มเลย
หลงปลาเด้อหลงเอ้ย
อันนี้คือป่านะครับ ป่าประเทศมันเก็บเห็ดที่แถวนี้
เคย
หลายบ่
ได้บ่
ก็เห็ดโคกเห็ดไข่เห็ดนานแลเห็ดทุกอย่าง
ได้ยังเลย
มีเห็ดเผิงบ่นี่
บ่แม่นท่ามเนาะจะมีเห็ดเผิ่งตี
เห็ดเผิงก็คือเห็ดที่ออกมา
เห็ดตับเต่าเพิ่นเอิ้นเห็ดตับเต่า
เตา
ประดาไปลุยปลายาประกันไหนเด้อ
ดาวกินยาเสียวะ เดี๋ยวเวลาไอ้บัวมาด้วยนะครับ เดี๋ยวไอ้บัวต้องผูกไว้ปล่อยไว้ได้ครับ
เดี๋ยววิ่งเข้าป่าหาไม่เจอบุญหลายบุญหลายไปแล้วบุญหลาย
ให้ดาววิ่งหยอก
นี่ตายเฮ็ดเกิน หาเฮ็ดบ่
มาไปหาเห็ดบ่
โอ้จะมันสมุนจะมีเลย
ป้าไปหาเห็ด
ใจ มันจะดึงข้อไหมนั่นๆล่องอ่ะล่องอ่ะ ย่านคุบคนอยู่เด้นี่คนยางอะไรยางมานี่
ไป
ไปใส่
ฮะไปหาเห็ด
ไว้
จะไปหาเห็ดกับพี่หลายติลูก
ไป
ตามพี่แล้ว
โอ้ไปหาเขาหาหมดเสียเงินกี่ดาว ไปเล่นบอลนะ
เบิ่งขนสั้นทีรีเนาะ
เออฝนคือตั้ง
บ่สั้นจังไดก็อันนี้บางหันเด้เบิ่งผมหนามาเพิ่นเป็นอย่างนั้น
ดูล่าง มี พื้นที่กว้างแต่ให้ดูให้วางระมัดระวัง ไปที่
ไปใส่
ที่เราจะ
ไปใส่ถามว่าไปเล่นบอลเนาะ
เพิ่นไปเล่นบอลในป่าเพิ่นไหมลูก
ไม่เล่นนะ
ไปใส่
ชอบเบิ่งสิไปใส่
รอดูจะไปไหนดูเอา
ดาว
อ๋อสงสัยทะแม่งทะแม่งมองนี่มันมีกลิ่นหอมอีหยังจักอย่าง
ต้นเขา
กล้วยกล้วยค่ะกล้วย
เดี๋ยวลงมา
ไม่เขาทะแม่งมองนี้เนี่ยนะคะกล้วยเราแขวนไว้ตรงนั้นนะคะแต่น้องดาวทะแม่งทะแม่งหอม เหมือนป้วนป้วนเปี้ยนเปี้ยนอยู่แถวนี้หอมดมกลิ่นค่ะดมกลิ่น
เห็น
เฮ้ย
เห็นแล้ว
โอ้หลายตัวมาไว้หนึ่งก็ได้กินดี
เห็นแล้ว
ป่าเพิ่นเอาไว้
เฮ้ย
ก็
รู้สึกดาวไม่อยากเล่น ยังไม่ติดเทอร์โบนะ
เดี๋ยวสักครู่เทอร์โบก็ดีด
อันนี้ก็ ปล่อย
เฮ้ยไปหาเขาเว้ย
เขาปลูกแล้วนะดาวเขาปลูกแล้วนะลูก เขาปลูกแล้วครับเขาปลูกแล้วครับ
มันไม่ตรมป่าได้ดาววันนี้ ไปตรมเสือต่อ ดาวไม่ตรมป่าจะตรมเสือ
ไม่แปลงกินอย่างเดียวเลย
นานๆแม่แป้งจะได้ออกมาแบบนี้
วนแต่กล้วยมาก ไม่สวนเข้าสวนกล้วย
โอ้ย ตายกูบัน
อพยพอพยพอพยพ
ไปไหมพ่อไปเอาออกไหม อพยพเอาออกมาทำไม
เอาไปซ่อมไว้บ่ได้หรอก แล้วเริ่มเร็ว
ปลาหยาเป็นปลูกแล้วลูกไปเล่นคุณไหม
ไม่ดีวันนี้
ลงลงลง เอาลงกระดัก
กระดาษบดาวแล้ว
มันหาแต่เล็กจีน ตัวพ่อใหญ่ออกมาแล้วดอก
ดาวบด เนี่ยไปใส่นี่
เนี่ยไปเสี่ยงไปผืนในป่าผม
ชื่อหนูเรียบร้อย
ไป เจ้าเห็นแค่เห็นแล้ว
มือหลังเขาขี่มาหลายๆโตมาผูกอยู่ในป่านี่เนาะ
โอ้ยใช่ป่ะ
คือสิม่วนดีว่ะ มันหลังเอามาหลายๆเชือก
ไม่สนเลย ไม่สนเลย
สนต้นของกินโอ้
มันดาวเอ้ย แม่แป้งกินอย่างเดียวไม่สนใจ
เดี๋ยวค่ะพี่หลายเอาของไปซ่อนหมูดาวหมูดาวก็ชำเลืองตามองอยู่นะคะตอนนี้
เออหอยไปนั่นละ เออนั่งเป่าห้องเขาอยู่นั่นละตู
ไม่อยู่
ไปพูดแล้วบุญหลายไปอีกแล้ว
ได้เอามา
บุญหลาย บุญหลายไปแล้ว
โอ้ย
นั่งกลบุญหลายไปเลยวันนี้
มายังดาว เอาจังไว้นี่เหรอ
เอ้า
สิพากันไปใส่
เฮ้ย
ไปห้อยไว้นะ เอาไปเสี่ยงกับดาว ช้างนะครับมันช้างนะครับ
เออลองไว้พี่
แม่แป้ง ไม่เห็นลูก
ห้องบ่
มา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  มามาให้กินจังเลย
อ้าวไป ตามมาตามมา
เขาหลอกเขาปลากับเขาไปแบบนี้เขาหลอกขึ้นรถกับสิไปนะเขาตัวนี้
มีของกินดิ
นี่เดินจับเอาหมูดาวไว้ครับกลัว
ไม่ได้เดี๋ยวไอ้หลายไม่ให้กินแล้วก็โมโหหิวอีก
โบ ดูตาครับดูตา
มาเดี๋ยวลุงรอไปเองมา พี่อยู่กับพ่อพี่
ไปหา
พี่อยู่กับพ่อพี่มา
ไปเลย
ลง
บุตรเลย
แม่เพิ่นละบ่สนใจลูกกินอย่างเดียว
ไปแล้ว เขาไปนอนตรงนู้น
โอ้นอนเสย
โอ้เห็นแต่หลังทหารครับ ทหารอันนี้พรางตัวไม่ผ่านครับ เห็นผ้ามันพอเลย
ไป ครับ
บ่เงินพอซ้ำ ไปใส่อีกมันหลาย มันหลายเตรียมตัว
โอ้ย
ไปไหนครับคุณจะไปไหนครับคุณดาว
ขายอีกแล้ว
คุณดาวครับคุณจะไปไหน
มันก็เด็ดเรียนบ่ไปหาตะของกิน
พี่หลายลองเมืองพี่หลายลองเมืองพี่หลายบ่ต้องเข้าไปน้ำเมือง
เอา
ลองเมืองว่าสิไปใส่
บ่สน
ดาว
โอ
ดาว้เอ้ย
ยตาย บ่สน ไปแล้วนั่น
ไอ้งูม งเชียงเถอะวะ
เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะพ่อใหญ่วอน พี่ใหญ่วอนเข้ามาไหมครับ
ไม่เข้าค่ะอยู่ตรงนี้ก็เห็นค่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปจกแล้ว มันไปเอากล้วยกินให้ดาวเลย
หูหม่องคักมาจำได้คัก
โอ้ยไม่ได้ดอกมันดอกตากูไม่ได้คลิปดอกมันมาไปเล่นนะฮะแต่ได้กิน
เอาไม่กินเห็นเบิดวันนี้
ให้กินให้หมดเลยมาเอามากินให้หมด มาแล้วดอกคัน ถือกล้วยออกมาแล้วก็เอายามไปให้บุญหลายไปหอยน้ำใบหมองไม้ speed speed คูณ2 speed
แลนไปแล้ว ยังไม่สนแม่นะ ยังไม่ค่อยสน
วิ
โอ้ยบอกว่าเอากล้วยออกมาให้หมด
มันเหมือนแล้วมันเห็นก็มันก็ได้กินไปตัวเนาะ
มาสนใจยังไงวะ อันนี้สวนยางพอดีเนี่ย
มูคือกัน
ไป
หมดแล้วหมดแล้วบันนี้โบเบ
ทางพี่เล่น
เราเก็บกินในเบิดก่อน
ไล่ลูกช้างมาแล้วครับ ไม่ได้สนใจแม่เลยนะ แม่นี่ก็กินหญ้า อิ่มแล้ว
ไปเอาเฮ้ย เฮ้ย
แม่ก็บ่ย่าน
เถียงเถียงข่อยเถียง นี่เถียง
มีมาถึงยานนี้ว่าจัง ดาวอะ ผมจะเป็นช้างแต่ผมก็ฉลาดอยู่นะครับเป็นอย่างเล่น
เฮ้ย ออกเลย บ้าน เฮ้ย ตาย เอาผสมอะไรเอ้ยกัดมันกัดดากกูแล้ว
ดมกินดมกินหาอยู่
จะไปหายังกิน
ไป
มือ กินด้วยมือ
กินอย่างเดียวอีหลี
ไป เลยบ่ไป
ไม่สนใจครับผมสนใจแต่ของกินครับ
ไปไปไปมันหมดแล้วเดี๋ยวรถนั่นนี่
ดูกันในคลิปต่อไป
โอ้ย
ไม่ได้กินดอก ดาวหิวกล้วยเอากล้วยมากินนะ
เขาให้มากินหญ้ามาเที่ยวป่า
เอาไปกินไปดูในคลิปต่อไป
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ออกจากกล้วยกับนมแม่
โอ้นี่
มัน
โอ้
แจ็คแม่แจ็คลูกที่หาวเลย
สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจของพวกเรานะคะขอบคุณค่ะ